one ลุมพินี เลียมเชื่อพันพยัคฆ์คืนร่างทองหากได้เคาะสนิมอีก สองถึงสาม ไฟ เลียมแฮร์ริสันตำนานกำปั้นจอมซ่าชาวอังกฤษออกมาให้ความเห็นต่อผลงานการขึ้นชกไฟแรกในรอบเกือบสองปีของยอยักษ์ออ่างดอเด็กมอม้าวอแหวนยอยักษ์สามพุทธศักราชพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา สำหรับพันพยัคฆ์ผู้เป็นเจ้าของรางวัลนักมวยไทยยอดเยี่ยมของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย สาม ปีซ้อน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตัดสินใจหวนกลับมาสวมนวมขึ้นสังเวียนอีกครั้งในรอบเกือบ สอง ปีในศึกวันลุมพินี แปดสิบสาม เมื่อค่ำคืนวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาโดยเผชิญหน้ากับซินวิอูวิเตสกำปั้นจอมแกร่งจากโรมาเนียในกติกามวยไทยรุ่นฟลายเวท หนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้า ปอ ดูคลิปวันลุมพินีวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คู่พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ versus ซินวิอู วิเตส พันพยัคฆ์ versus ซินวิอู รูปเกมในช่วงสองยกแรกเป็นด้านพันพยัคฆ์ที่ทำผลงานได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนจนกระทั่งยกสุดท้ายพันพยัคฆ์ที่รั้งเวทีไปนานเริ่มออกอาการหมดแรงให้เห็นจนถูกซินวิอูเดินหน้าสาดอาวุธโจมตีอาย่างหนักทำเอาเหล่ากองเชียร์ถึงกับลุ้นจนแทบนั่งไม่ติดก่อนสุดท้ายพันพยัคฆ์จะอาศัยเชิงมวยขั้นเทพและประสบการณ์เอาตัวรอดคว้าชัยในไฟเคาะสนิมได้อย่างสมใจด้วยคะแนนเอกฉันท์ โดยเลียมแฮร์ริสันที่ปัจจุบันได้ประกาศแขวนนวมอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยได้ออกมาให้ความเห็นต่อฟอร์มการชกในรอบเกือบสองปีของพันพยัคฆ์ในไฟนี้ผ่านทางบัญชีเอ็กเลียมแฮร์ริสันพร้อมแสดงความเชื่อมั่นว่าอีกไม่นานเกินรอแฟนมวยทั่วโลกจะได้เห็นร่างทองของนักชกเจ้าของฉายายอดมวยสามพุทธศักราชกลับมาอีกครั้ง พันพยัคฆ์ดูหมดแรงอย่างเห็นได้ชัดในยกที่สามแต่ผมรู้ดีว่าการกลับมาชกหลังจากพักไปนานสองปีและต้องทำร่างกายให้พร้อมที่สุดนั้นมันยากแค่ไหนเพราะผมเคยผ่านประสบการณ์เรื่องนี้มาแล้วและคงจะต้องใช้เวลาอีกสัก สองถึงสาม ไฟต์ก่อนที่พันพยัคฆ์จะกลับมาคืนร่างทองได้อีกครั้ง เลียมและ เสกสรร สำหรับเลียมในอดีตเคยได้รับบาดเจ็บอย่างรุนแรงบริเวณหัวเข่าถึงขั้นต้องพักไปนานกว่าสองปีโดยหลังจากรักษาอาการบาดเจ็บจนหายดีเลียมได้กลับมาขึ้นชกอีกครั้งในศึกวัน หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาและถูกเสกสรรอขวัญเมืองอัดพ่าย ที เค โอ ไปในยกที่สองก่อนจะประกาศแขวนนวมอย่างเป็นทางการหลังจบการแข่งขัน ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของวันได้ที่ Facebook One Championship Thailand เว็บไซต์ วัน นิฟ ดอท คอม Instagram โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช และ TikTok โอ เอ็น อี แชมป์ ที เอช